ผมเต้ยจาก Fat Cat VFX นะครับ
ผมตุลจาก Lift Studio ครับผม
ถ้าไม่ใช่ฐานะคนทำอ่ะ ได้ฟังว่าถ้าหนังเรื่องนี้มันมีพญานาคสู้กันเนี่ย ตัวใหญ่สู้กันภูเขาถล่มอะไรเงี้ยตาม ฝันพี่ออฟเนี่ย เป็นเราเราก็อยากดู พอไปฟังบีครับก็คือฝันของพี่ออฟนี่แบบอลังการมาก ตอนเวอร์ชันละครนะก็ยากแล้ว แต่ว่าพอมันเป็นหนังเนี่ยภาพมันใหญ่กว่าในจอโทรทัศน์คุณภาพต้องเยอะกว่ามาก ก็เลยนึกถึง partner ครับก็คือ Lift Studio
หนังไทยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้ทำแบบเป็นขั้นตอนแบบ full แบบจริงๆจังๆใช่ไหมฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าปกติเนี่ยผมไม่ค่อยมีโอกาสถ้าเกิดเวลาทำงานกับ พวกภาพยนตร์ไทยอ่ะคือมีบ้างนะตอนหลังๆแต่ตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีเราก็อยากจะทำอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วมันเป็นความฝันของคนทำ visual effect อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ข้อดีอย่างหนึ่งของพี่ออฟก็คือแกเป็นคนที่เหมือนกับเปิดรับไอเดียของทีมงาน เราก็จัดเต็มเลยครับ ก็เริ่มจากการ เขียน storyboard
Storyboard ของ Key Visual นะครับ หน้าที่มันคือการเตรียมงานเพื่อให้ทาง CG ทำงานได้รวดเร็วขึ้น แม่นขึ้น
Key Visual เนี่ยคือเราจะเตรียมงานก่อนขึ้นโมเดลจริงหรือทำ CG ค่ะ เวลาเกิดผู้กำกับอยากสั่งแก้ขึ้นมา ถ้าไปสั่งแก้กับทาง CG เลยมันจะทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงานค่ะ
พอทุกคนเห็นภาพทางทีมงานก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาจะต้องเตรียมอะไรบ้างทำยังไงถึงให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันได้เร็วที่สุด
จาก storyboard ก็จะทำเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งตัว previs เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่ค่อยมีหนังไทยได้ทำเท่าไหร่
คือหนังต่างประเทศอะส่วนใหญ่เขาทำ previs กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก่อนที่จะไปกองถ่ายเนี่ยเราไปทำใน 3D ดูว่าการเคลื่อนไหวกล้องการใช้เครนหรือว่าจะเป็นการลำดับเล่าเรื่องมุมมองกล้องนี้นะเราจะเห็น character size ประมาณนี้นะเราก็ต้องเริ่มแบบมีการเอาใจใส่เรื่อง detail หรือการวางแผนเนี่ยมันเลยทำให้เราแบบเหมือนกับวางแผนการทำงานได้ถูกอะทางลิฟเองเนี่ยเราค่อนข้างชำนาญทางด้านเรื่องของเกี่ยวกับการปั้น asset แล้วก็ทางไปถึงเรื่องของการ animate
โดยภาพรวมของผมก็คือจะทำโน้ตเพิ่มขึ้นจากตัวโมเดล base model แล้วก็ตัวคอนเซ็ปต์ที่ทาง Fat Cat ส่งมาให้ แล้วก็คือมาปรับปรุงพร้อมกับควบคุมคุณภาพของโมเดล จากเวอร์ชันละครมาเพื่อให้มีความสมจริง เพิ่มเติมปรับปรุงเล็กน้อยในส่วนของกายวิภาคของตัวโมเดลตัวครุฑและนาคให้ดูมีความสมจริง และมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น มีความอลังการขึ้นเหมาะสำหรับเวอร์ชันภาพยนตร์
พี่ออฟอะอยากจะเห็นภาพว่าพญานาคสีแดงแล้วมีความดุร้ายมีความโหดจะให้เราแบบเป็นคนใส่ความคิดเองว่าจะเพิ่มตรงไหนหรือว่าให้น่ากลัวยังไงครับ ในการทำงานก็จะเป็นมีการเช็คพวก silhouette ว่าตัวละครตัวเนี้ย มันควรที่จะมีรัศมีออกมาหน้าเกรงขาม
พี่แต้วเป็นเจ้าแม่ใช่ไหมฮะก็เลยพยายามจะใส่ให้แบบลักษณะความเป็นแบบ พี่แต้วเข้าไปในตัวเจ้าแม่ด้วย ครั้งแรกที่พี่ออฟเห็นพี่ออฟเขาก็ชอบนะฮะก็แบบเป็นสีเผือกพวกเกล็ดนี้ก็ต้องเก็บทีละเกล็ดเหมือนกันนะฮะเพื่อให้มันขึ้น shape เป็นชัดๆเป็นเกล็ดๆไปครับ
ของสร้อยนี้จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักหน่อย เป็นลูกของนาคีก็พยายามลดทอนจากตัวแม่ก่อนนะฮะ คือผมพยายามลดทอนให้ดูแบบเรียบๆง่ายๆ ถ้าดู silhouette มันจะแบบดูไม่ดุอะไรเงี้ยครับส่วนฟันนี่คือผมจะลดความคมของมันลงให้มันดูทู่ๆหน่อย ไม่ให้มันน่ากลัวครับไอ้ช่วงที่เป็นแผลแม่เบี้ยก็จะลด detail ให้มันเล็กลง
ครุฑที่ผมสร้างมาก็คือต้องดูลักษณะทรงพลังแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่บึกบึนอะไรเงี้ยครับทำให้เราต้องอัด detail เข้าไปให้มันดูเป็นของใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยผมสร้างพญาครุฑเวอร์ชันแรกก็คือเป็นเวอร์ชันนี้ซึ่งจะค่อนข้างผอม lean หน่อยฮะ แต่พี่ออฟบอกว่า อยากได้แบบว่าให้มันดูทรงพลังเนี่ยขอเน้นกล้ามหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยให้มันดูเหมือนครุฑที่กระทรวงอะไรเงี้ยใหญ่ๆแบบกล้ามๆล่ำๆอะไรเงี้ยครับ
ผมก็จะได้รับผิดชอบในส่วนของ ขนนกแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เป็นขน feather กับขน fur ให้มันสมจริงแต่ยากอยู่2เรื่องก็คือเรื่องการปลูกให้ดูเป็นธรรมชาติ random สีให้มันดูเหมือนของจริง แล้วก็ได้ concept มาอีกเรื่องก็คือเรื่องให้มีความเป็น สีทองโดยรวม
พอได้ brief จากทาง animator หรือว่าทางผู้กำกับเนี่ยเราพยายามที่จะเตรียม control หลาย ๆ อย่างในส่วนของไม่ว่าจะเป็นฟันหรือว่าริมฝีปากหรือว่ากระพุ้งแก้มจะเห็นได้ว่าจากไฟล์นี้จำนวน polygon ค่อนข้างหนักมากเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การเคลื่อนที่หรือว่าการขยับ control นี้ค่อนข้างที่จะหนักไปด้วยเพราะฉะนั้นเราพยายามออกแบบ control ตัวเดียวสามารถที่จะครอบคลุมในส่วนที่มันจำเป็นที่จะต้องขยับจริงๆ พอเป็นเจ้าแม่นาคีเนี่ยคือมันจะมีฉากต่อสู้ซึ่งเป็น point หลักของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นฉากการต่อสู้นี่จะมีการพันเกลียวมันทำให้เราควบคุมการหมุนตัวของตัวเจ้าแม่เองอ่ะค่อนข้างยากซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราก็พยายามที่จะตีให้แตกคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะสร้างโครงสร้างของตัวนาคี ในรูปแบบของ control ยังไงลักษณะจอยยังไงเพื่อที่มันจะได้แก้ในโจทย์ของตรงนี้พอไปเข้าช็อตแอนิเมชันแล้วมันจะทำให้ปัญหาตรงนี้ลดน้อยลงได้อะไรประมาณนี้ครับ
แผนกนี้ก็จะรับผิดชอบเกี่ยวกับ เรื่องของมุมกล้องนะครับการเคลื่อนไหวของกล้อง เหมือนเราเป็น ตากล้องในโลกของแอนิเมชันนะครับเราก็จะทำงานร่วมกับทางของ animator
เขาก็จะ animate มาให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะส่งกลับมาที่แผนกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเช็คดูว่าแอนิเมชันที่เขาทำมาเนี่ยมัน match กับกล้องมากแค่ไหน เราสามารถทำให้กล้องมันตื่นเต้นได้มากกว่านี้อีกไหม จะเห็นว่ามุมด้านเนี้ยค่ะ กล้องอันเนี้ยมันจะเป็นกล้องแบบแบนๆตรงๆ อันนี้เหมือนวางให้รู้ว่า ตัวละคร 3 ตัวเนี้ยมันจะทำอะไรกันบ้าง ให้เห็นภาพกว้างๆก่อน พอเขา animate เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาทำการ adjust กล้องเพิ่ม ให้มันดูตื่นเต้นมากขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งให้ทาง animator ครับ blocking ในคร่าวๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่กล้องให้มันดูหวือหวาขึ้น ดูมีความอลังการขึ้น เวลาขึ้นจอใหญ่นะครับให้รู้สึกว่างูเนี่ยดูตัวใหญ่แล้วตื่นเต้นมีความน่าค้นหาขนาดไหนครับ
เราได้เวลามา 3 อาทิตย์กับ animator 9 คน ค่อนข้างจะท้าทายมากเลยครับ เราต้องพยายามทำให้เสร็จเร็วที่สุด เพื่อที่จะส่งต่อให้ทีม Render Composite หรือ Visual Effect ทำอีก จะมีกระบวนการหลังจากนี้อีกเยอะมากครับ
รู้สึกว่าตอนที่ดาราเขามาแสดงให้มันเหมือนกับ character ของตัวละครมันออกมากขึ้นเลยมันมากกว่าที่เราเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าตัวเนี้ยมันควรจะเป็นคนดีเป็นคนร้ายแบบโกรธแค่ไหนหรือแบบแค้นแค่ไหนอะไรแบบนี้หน้าเนอคือเส้นเลือดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยบาดเจ็บคือรู้สึกเลยว่ามันเจ็บจริงๆอะไรเงี้ยปกติแล้ว reference แบบพวกสัตว์เลื้อยคลานก็จะไม่มี character ใช่ไหมคะเราสามารถเอามาใส่ในตัวละครได้เลยคือแทบจะไม่ต้องคิดใหม่ให้เขาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาแสดงดีอยู่แล้วเลย ส่วนที่ยากเป็น rig อะค่ะตัวละครเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็เป็นงูคือตัวจะต้องติดพื้นตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้ได้ด้วย
การต่อสู้กันมันมีการพันกันรัดตอนแรก rig ที่ให้มามันไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้
โชคดีเรามี rigger เก่งเนาะก็เลยแก้ไขได้ทันเวลาเลย
ล้มมาฟาดตึ้งกล้องสั่นแล้วแบบไฟลุกแบบมีฝุ่นมีสะเก็ดหินมีอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
ไฟลุก
rig กันใหม่เพิ่ม rig ใหม่เพิ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อจะทำให้มัน support กับโจทย์ภาพ final ที่มันออกมาแล้วรู้สึกว่า อันนี้แหละ <laughs> ที่เราอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบนี้
นาคี2เนี่ยมันมี CG 2 ลักษณะคือ CG ที่เป็น Full CG ทั้งหมดเป็น 3D Animation ส่วนหนึ่งคือเป็น CG ที่ support กับ footage ที่ถ่ายหนังจริงๆมาถ่ายคนจริงๆมาถ่ายฉากจริงๆมา ซึ่งขั้นตอนของผมเนี่ยก็คือในการหลังจากที่ใส่ CG พญานาคเข้าไปเป็นการ movement ของ Camera สั่นกล้องเคลื่อนไหวกล้องซูมหรืออะไรเล่าเรื่องให้ตาม storyboard อีกทีหนึ่ง
ทุกครั้งที่พญานาคเนี่ยจะเลื้อยไปไหน สิ่งมีชีวิตที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักต้องหลายสิบตัน ดินก็ต้องมีการแหวกออก เพราะฉะนั้นทุกช็อตที่พญานาคเลื้อยผ่านเนี่ยก็เราจะต้องทำเรียกว่า secondary dynamic ก็จะเป็นดินแหวก แล้วก็จะมีฝุ่นมีเศษหินกระเด็นออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็น แต่ว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยจะรู้สึกว่าพญานาคไม่จริงลอย เพราะมันจะไม่มีการ interact กับตัวพื้น ทั้งตอนหรือว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันมีช็อตที่เราจะต้อง simulate dynamic เนี่ยเป็น100ช็อต แต่ว่าด้วยความที่ปริมาณช็อตมันเยอะมากนะครับ ใช้กำลังคนเยอะ เราก็พัฒนา tool ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำไอตัวดินตัวนี้แหละโดยเฉพาะ พอเอาพญานาคใส่เข้าไปปุ๊บ เครื่องมือเนี่ยก็จะคำนวณเลยว่าดินตรงนี้ก็จะแหวกออก แล้วก็จะมีหินมีควันออกมา หลังจากนั้นเราก็สามารถกระจายให้ทีมงานน้องๆในทีม dynamic ไปช่วยกันได้
อันนี้ก็เป็นช็อตที่พญานาคเขาตกลงมาค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นเศษดิน แล้วก็มีพวกหินที่กระเด็นออกมา
เป็นรอยเลื้อยของตัวพญานาคค่ะ มันก็ต้องมีรอยนูนขึ้นมาแบบให้เพื่อความแบบสมจริงอะค่ะ อย่างอันนี้ฉากต่อสู้ก็จะเป็นแบบฝุ่นที่เกิดมาจากพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากเศษหินที่เกิดระหว่างพื้นกับตัวพญานาค
เป็น dynamic ของต้นไม้ที่เกิดจากคลื่นพลังเป็น shock wave แล้วก็มีฝุ่นควันแล้วก็ใบไม้ที่ร่วง พื้นแตกที่เกิดจากเถาวัลย์ทะลุขึ้นมา อันนี้ทำพวกหินที่ถล่มแล้วก็พวกฝุ่นควันที่สู้กันกัดแล้วก็ไถไปตามหน้าผา ต้องไถตั้งแต่ท้ายผายันอีกท้ายหนึ่งของผา มันก็เลยคุม dynamic ยาก
ในส่วนของการ simulate ขนนกของครุฑแล้วก็เป็นขนที่เป็น fur ที่เป็นเส้น หน้าที่ผมก็คือการเติมให้ขนมันดูพลิ้วมากขึ้น ก็ผ่านมาค่อนข้างหลายเวอร์ชันเพราะว่าต้องทำการอะไรดีหลายหลายครั้งมาก set dynamic อาจจะเหมือนผ้าไปนิดนึงช็อตนี้ก็เริ่มค่อยๆค่อยๆปรับขึ้น อาจจะมีerror ทางเทคนิคบ้าง แล้วก็ยังมีในส่วนของ fur ที่เป็นขนด้านข้าง ซิมให้มันเคลื่อนไหวให้สอดคล้องกันกับการซิมตัวขนนกด้วยครับ เพิ่มเติมในส่วนปีกของครุฑเป็นฝุ่นเล็กๆทำการ simulate ออกจากปีกของครุฑให้มันดูพลิ้วไหวมากขึ้น อยากให้ดูมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น ทัดให้ตัวครุฑอะดูสว่างดูเหมือนกับมัน impact ขึ้นมาครับ ส่วนของพญานาคตอนที่กำลังจะแปลงร่าง ก็เลยคิดว่างูมีการลอกคราบอยู่ ผมก็ทำ part ที่เป็น Dynamic Simulate Code ให้เหมือนกับงูที่ลอกคราบแล้วแตกออกมา
เราจะมี part ของ dynamic ที่ต้องทำกองไฟที่โดนพญานาคฟาดลงมา ก็เลยต้องทำโมเดลแท่นบูชาเพื่อเอาไปประกอบกับงาน dynamic ต่อ อันนี้คือโมเดลบ้านลำเจียกแล้วก็มีเถาวัลย์อันนี้มาจากเหมือนพืชที่กลายพันธุ์ผสมกับซากศพเป็นตัวดูดกลืนซากศพเข้าไปครับแล้วก็มีหน้าผามันใหญ่พอสมควรเลยครับ detail มันเยอะมากแล้วมันต้องทำให้ ใกล้เคียงกับฟุตของจริงเพราะว่าเวลาไป match กันมันจะได้ไม่โดดก็มีก้อนหินที่มันมหัศจรรย์แบบลอยได้เหมือนเป็นเมืองใต้บาดาลนะครับ
ของผมต่อไปก็คือต้องมาวางไฟจัดแสงแล้วดูเรื่อง texture ว่ามันลิงก์มาตรงไหมเข้าไหมวางไฟฉากถ้าช็อตไหนเอาไปแปะรวมกับ footage ผมก็ต้องดูทางไฟของ footage อิงทางไฟของ footage เป็นหลักไฟมันต้องมี rim light มี fill light แล้วก็ key light ให้ชัดเจนครับ dynamic ที่เขาทำมาผมก็ต้องเอามารวม แล้วก็มา render แยกเป็น layer แบ่งเป็น part part ไปให้แผนก comp เขา comp งานต่อครับ
3D General จะเป็นการทำเกือบทุก process ของโปรแกรม 3D บางทีก็คอย support ตำแหน่งอื่นบ้าง เช่น sequence นี้ก็คือเป็นการเติมเถาวัลย์ที่ผ่านโมเดลของพี่ลิมมา เอามาทำการ animate ให้มันเข้าไปอยู่ใน scene ที่เป็นฟุตของณเดชน์ทำการ match มันเข้ากับฟุตโดยการ track สิ่งที่ต้อง track ใน scene นี้ก็คือ track กล้องให้กล้องเคลื่อนไหวแบบเดียวกับกล้องที่เขาถ่ายมาจริงๆ เพื่อที่เราจะได้เอาเถาวัลย์มาพันตัวณเดชน์ให้มัน sync ติดไปกับมือของณเดชน์แล้วก็ทำการจัดแสง render อันนี้ออกไปให้ทีม comp อีกทีนึงบางช็อตที่จำเป็นต้องเติมคน เหตุผลที่ช็อตนี้ต้องใช้คน 3D เพราะว่าคนจริงเราไม่สามารถถ่ายให้เขาตกหน้าผาไปแบบนี้ได้ คนทำ CG ก็เลยต้องเติมคนที่สามารถล่วงไปกับหน้าผาได้ แล้วก็ช่วยเพิ่มให้ฝูงชาวบ้านดู มีเยอะมากขึ้น มีช็อตที่ต้อง animate เสริมจากทางลิฟต์ไปหลังจากที่ได้ทำการตัดต่อลงมาหลายเวอร์ชันปรากฏว่าก็ต้องมีช็อตที่ต้องเติมไปด้วย ก็เป็นหน้าที่ของ 3D General ที่เติมช็อตในส่วนที่ขาดหายไปให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
คือช็อตนี้นะครับ ผมจะต้องเติมคราบเลือดลงไปในคาธนะครับทำโมเดล 3D คาธที่มันมีคราบเลือดออกมาก่อน เอาโมเดลนั้นมา animate ตาม footage วิดีโอที่เราได้รับมา ภาพที่เรา render ออกมาแล้วไปวางทับกับ footage ของจริงอีกทีนึง แล้วก็ต้องทำให้มันดู smooth ด้วยครับ
Composite ก็คือการทำให้เกิดความสมจริงทำให้คนดูนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นภาพจริง เราต้องใส่ฝุ่นมีควันต่างๆ เข้าไปให้เป็นบรรยากาศจริง ๆ ให้คนดูรู้สึกดูเนียนตานะครับ เข้ากับเนื้อเรื่อง
ที่ผมทำเป็นช็อต 3D พญานาค มีภูเขา แล้วก็มีคนจริงๆกับขอบหน้าผา ก็จะมีไฟมีอะไรติดมา ใช้ green screen กลางไม่ได้เพราะว่าใหญ่มาก เราต้องมา roto คนแบบทีละเฟรม เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน background ใหม่หมดเลย ก็จะมาใส่เป็นหน้าผา 3D ภูเขาต้นไม้ 3D อะไรเงี้ยที่เพิ่มเข้ามาให้แบบมีความสมจริง มีความเป็นป่ามากขึ้น พญานาคก็จะมีใส่ part เพิ่มเช่นแสงเงาคราบเปื้อนบนตัวพญานาคคราบเลือดจากการกัดกันแล้วก็จะมีฝุ่นที่ตลบอบอวนจากการสู้กันของพญานาคสองตัว
Cut ที่ทำเป็น
งูกัดกันความยากของมันคือส่วนของพวกฝุ่นควันจังหวะที่มันกระแทกกับหินนะครับ ซึ่งบางทีเราต้องเอาควันที่ simulate มาใส่เพิ่มฝุ่นกระทบเยอะๆ หินถล่มเม็ดเล็ก ๆ อะไรเงี้ยซึ่งถ้าขึ้นจอใหญ่มันจะเห็นชัดนะครับว่า เราต้องทำเผื่อไว้ ที่ยากที่สุดเป็นทำคัดป่าของเดิมก็เป็นป่าที่ไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วก็เติมพวกต้นไม้แปลกๆ หรือหินอะไรให้มันดูแฟนตาซีเพิ่มขึ้นนะ
ส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็น close-up ค่อนข้างเห็น detail อย่าง cut คำรามอะครับ นอกจากแสงเงาก็จะมีส่วนของน้ำลายคราบฟันที่ดูเก่าอะไรแบบนี้ครับ ส่วนของฟ้าผ่า detail คราบเลือดจะมีเยอะขึ้น หลังจากผ่านการต่อสู้มาระยะหนึ่ง เราจะต้องคุยกันอยู่ตลอดเวลา มันต้องควบคุมความต่อเนื่อง
สิ่งที่ยากสำหรับช็อตนี้ก็คือต้องมีการ rotoscope เส้นผมการเคลื่อนไหวของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพื่อให้การเคลื่อนไหวมันเหมือนกับอยู่ข้างหน้าของพญานาคจริงๆครับ ก็คือเราต้อง match แสงการเคลื่อนไหวกับกล้องให้เข้ากับการเคลื่อนกล้องของโลกจริงนะครับ
เป็นฉากในบ้านของลำเจียกจะมี part 3D มาเนี่ยที่เป็นเถาวัลย์ค่อยๆเลื้อยเข้ามาเอามาใส่ใน footage แล้วก็จูนสีจูนพวกแสงสะท้อนอะไรพวกนี้ครับให้มันอยู่ในโลกเดียวกัน แล้วก็ใส่บรรยากาศฝุ่นอะไรพวกนี้ครับที่เป็นพวก foreground ให้มันรู้สึกว่าอยู่ในบรรยากาศที่ขมุกขมัวเป็นบ้านเก่าดูน่ากลัวอะไรพวกนี้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่รวบรวม part ต่างๆ กระบวนการต่างๆ ที่เป็น 3D หรือ Dynamic จะ render ออกมาแล้วก็ทำมารวมที่ Composite ซึ่งก็จะเอามารวมกับที่เขาถ่ายมาจะมีนักแสดงต่างๆ ให้อยู่ในโลกเดียวกันนะครับ
เริ่มต้นก็จะดูแลภาพรวมตารางงานเวลาก็คือมาเซตตารางไทม์ไลน์กันก่อนกำหนดเสร็จกำหนดฉายอย่างเงี้ยค่ะก็มาประเมินก่อนว่าในการทำงานเราเนี่ยจะแบ่งทำอะไรยังไงในเวลาเท่าไหร่
ส่วนของ co-producer นะครับรับคำสั่งมาจากทางโปรดิวเซอร์อีกทีนึงอย่างเช่นว่าตรวจช็อตส่งไฟล์ให้กับบริษัท partner กันทำให้ทั้ง2สตูดิโอเนี่ยครับทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับแม้กระทั่งการรับ comment จากพี่ออฟครับ
หน้าที่หลักของเราก็ตามงานค่ะ ให้มันออกมา smooth ที่สุด ให้ทำให้ได้เวลาที่มันกำหนด สิ่งที่บีบคั้นเรามากที่สุดคืออะไรคะเนต
เอาเวลาค่ะพี่
ใช่ค่ะ ทุก process ต้องไม่ผิดพลาด
ในส่วนของโคก็จะเกี่ยวข้องกับการรับไฟล์งานส่งไฟล์งานจากบริษัทที่ทำงานร่วมกันอย่างเช่น Lift Studio นะคะ แล้วก็บริษัท White Light
พอได้โจทย์มามันเป็นเหมือน Mission Impossible มากเลย ด้วยเวลาที่บีบคั้นมาก ๆ แล้ว
เดือนสิงหาค่ะ ต้อง final งานทั้งหมด
พอประชุมกับทีมแล้วก็ประชุมกับพี่ออฟเสร็จแล้ว ก็เลยขอพี่ออฟว่าขอ on air เป็นตุลาเพราะว่างานมันจะออกมาไม่ดีเลย ถ้าเกิดว่าเราเร่งทำให้เสร็จภายในสิงหา พี่ออฟก็เลยน่ารักมากไป fight ทุกเวลาไป fight ทุกอย่างให้เรา พี่ออฟบอกเอาเลยถ้ามันต้องเป็นตุลาก็ตุลาพี่อยากได้งานที่ดีที่สุด